สวัสดีครับ วันนี้ลุงโดนะครับจะมาสอนอปิดโค้ด ดี ดี ซี นะครับของ Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ ดี ดี ซี Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับลุงโดจะ แยกออกเป็น สาม โมเดลนะครับ ซึ่ง สาม โมเดลเนี่ยนะครับจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับของ Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ อย่างแรกเลยเวลาเราดูดไฟล์มานะครับเราดูดไฟล์มาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าไฟล์ของเราเนี่ยจะเป็นโมเดลไหนนะครับวิธีเช็คนะครับเราจะต้องสุ่มใส่ mappack นะครับเราไล่ใส่ตั้งแต่โมเดลหนึ่งโมเดลสองโมเดลสามนะครับอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมทำแกล้งใส่ผิดก่อนนะครับวิธีเช็คนะครับว่าตรง mappack ตรงหรือไม่ตรงนะครับง่ายๆเลยนะครับอ่ะเราก็สุ่มใส่ mappack อันนี้ผมใส่ไฟล์โมเดลหนึ่งเข้าไปนะครับ อ่ะผมทำแกล้งใส่ไฟล์โมเดลสองก่อน ถ้าไม่ตรงนะครับเรามาเช็คที่ ดี ดี ซี number ครับ ดี ดี ซี number เนี่ย จะต้องขึ้นต้นด้วย ศูนย์ห้าหกสาม เนี่ยครับถ้าแบบนี้แสดงว่าไม่ตรงนะครับให้เราปิด ปิดนะครับและเปิดใหม่ครับ ใส่ mappack จนกว่าจะตรงนะครับ ถ้ามันตรงมันจะขึ้นต้นหัวโค้ดใน map ดี ดี ซี number นะครับด้วยหัวโค้ดที่เป็นเลข ศูนย์ห้าหกสาม นะครับ ศูนย์ห้าหกสาม อ่ะ ศูนย์ห้าหกสาม อ่ะอันนี้โมเดลหนึ่ง นะครับปึ๊บ ดูที่ ดี ดี ซี number นะครับ ดี ดี ซี number เนี่ย จะเป็น ศูนย์ห้าหกสาม นะครับอ่ะวิธีการปิดโค้ดครับอ่าอย่างเช่นเราจะปิดโค้ด ศูนย์หนึ่งสอง บี นะครับนี่เลขโค้ด ศูนย์หนึ่งสอง บี อยู่นี้อ่ะถ้าท่านหาไม่เจอนะครับให้ search ก็ได้นะครับ search ปึ๊บนะครับเลือก hexadecimal ครับ hexadecimal อ่ะ เราจะ search ศูนย์หนึ่งสอง บี นะครับนี่มันก็จะขึ้นมาละมันก็จะนำพาเรามาที่ตรงโค้ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง บี นะครับอยู่ใน map ดี ดี ซี number นะครับ อ่ะสมมติเราจะปิดโค้ด ศูนย์หนึ่งสอง บี ครับเราใส่ศูนย์ไป ตรง ศูนย์หนึ่งสอง บี นะครับ เป็นการ mark ตำแหน่งนะครับจากนั้นครับเราก็มาไล่ปิดนะครับไล่ปิด ดี ดี ซี ที่หนึ่งนะครับ ดี ดี ซี ที่หนึ่งอ่าอันไหนเป็นศูนย์เนี่ยเราใส่ศูนย์ confirm นะครับอ่า ดี ดี ซี ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือ ศูนย์หนึ่งสอง บี ครับที่เราปิดไปนะครับอ่าเราก็จะปิดด้านหลังนะครับตรงฝั่งขวานะครับใส่ตามเลยตรงไหนที่เป็นสีน้ำเงินเราก็คือไอจะเป็นโค้ดที่เราปิดนะครับใส่ศูนย์ตาม ตัวไหนเป็นศูนย์เรา confirm ศูนย์ไปด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ใส่ศูนย์นี้นะครับนี่ อันนี้เรา mark ตำแหน่งไว้ใน ดี ดี ซี number นะครับ มันก็เลยขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ทำให้เราง่ายสำหรับการปิดนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเลขสองละเราก็ใส่ศูนย์นะครับ ไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ปิดโค้ดของ นาวาร่า นะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก map นะครับ เอ็น พี สามร้อย จะมีทั้งหมด สิบหก map ปึ๊บ ใส่ศูนย์ เนี่ยครับ ไล่ใส่ศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ใส่ศูนย์ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบหก map นะครับ นี่ครับ ไล่ใส่ศูนย์ไป ถ้าเราปิดหลายโค้ดนะครับ เราก็ใส่ศูนย์ตามที่ตามที่เราปิดนะครับ สีน้ำเงินมันก็จะ มาเพิ่มนะครับ เพิ่มตามที่เราปิดนะครับ เราก็ไล่ใส่ศูนย์นะครับ ด้านหลังนะครับ ตามที่เรา mark ตำแหน่งไว้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ใส่ศูนย์ map สิบสี่ ศูนย์ สิบห้า ศูนย์ สิบหก ศูนย์ จากนั้นเราก็ตรวจสอบอีกรอบครับว่าเราปิด ครบทุก map ไหมนะครับ ตรวจสอบอีกรอบนึง ตรวจสอบอีกรอบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการอัดไฟล์ อัดไฟล์เสร็จนะครับ ต้องลบโค้ดหนึ่งรอบนะครับ โค้ดถึงจะหายนะครับ จากนั้นก็ลองได้นะครับ โค้ดก็จะดับไปนะครับผม โอเคครับ